เออ มื้ออื่นวันหยัง
มื้ออื่นวันแม่ หำสิไป
ไปไส
บ้านอ้ายปัน
บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่
สิไหว้เจ๊ก่อน
สิไหว้เจ๊ก่อนจั่งเข้าไปนอน
ครับ ครับผม
ไหว้ติล่ะ ไหว้บ่แบมือ
มันสิไปไสมื้ออื่น
ไปไหว้ตาสอนนำ ไหว้
มันไปไสมื้ออื่น
เอาไหว้ตาสอนนำ
เจริญเจริญเด้อ
มาพี่ มาพี่ เอาไหว้ตาสอนนำ
อยู่ดีมีแฮง
เงิน
ร่ำรวย
เงิน
ครับ ขอบคุณครับ
เอาไหว้ตาสอน
เด้อ
เอาไหว้ตาสอน เออ คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ มันไปไส ไปปั่น เขมรตกบ่ เขมร
ยังตก
เขมรชอบ
เราไปซื้อยาง
เอาไปซื้อยาง เอาไปซื้อยาง
บ้านกู